สวัสดีครับ เราอยู่กันที่บ้านคีรีวงนะครับ นี่นะครับ อยู่บนสะพานบ้านคีรีวง นี่นะครับ ก็จะมาถ่ายให้เห็นว่า บรรยากาศนะครับ วันที่1 พฤษภาคม 2564 นะครับ น้ำใสมากนะครับ นี่ครับ อยู่กันที่สะพานบ้านคีรีวง สถานที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ สะพานบ้านคีรีวงของท่าดีนะครับ น้ำใสมากนะครับ นี่ครับดูน้ำนะครับ คีรีวงก็คือ คีรีก็คือภูเขานะครับภูเขาวง น่าจะล้อมรอบนะครับคิดว่าเป็นหมู่บ้านที่ ภูเขาล้อมรอบเป็นวงนะครับนี่คือ ความหมายที่เราเดาไว้นะครับ <laughs> แต่อากาศดีจริงๆครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง อากาศก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ครับผม ก็จะเป็นสองคลองนะครับมา ตรงนู้นก็มีอีกสะพานหนึ่งนะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับที่นี่หมู่บ้านนี้ ครับผม ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับ เราก็ออกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสเจลล้างมือนะครับพกเจลล้างมือด้วยก็ เพื่อป้องกันการกระจายของเชื้อโรคนะครับก็เงียบๆหน่อยนะครับช่วงนี้ครับ เนื่องจากการระบาดของโควิด จะมีปลานะครับที่เห็นอยู่นะครับเนี่ยปลาสองตัวใหญ่เลยนะครับ นะครับเห็นครับปลาสองตัวใหญ่เลยน้ำใสนะครับ ปลา โอ้ตัวใหญ่มาก ถ้าเป็นปลาตะเพียนนี่ครับ อ๋อ น้ำใสนะครับนี่ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลยนะครับ น้ำใสมากนะครับเป็นแก่งหินนะครับ ตลอด เส้นทางที่เราเดินทางจากสุราษฎร์แถว ตลาดทองดีครับ มาเข้ามาสวยมากครับบรรยากาศมีทะเลหมอกตลอดเส้นทางนะครับเมื่อเช้าเรามา ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านคีรีวงนะครับสะพานบ้านคีรีวง ก็จะถ่าย บรรยากาศรอบๆครับ ภูเขาล้อมรอบ นี่ครับสวยมากครับรีสอร์ทก็เยอะนะครับ ครับผม สะพานบ้านคีรีวง อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ชรรถรับจ้างนะครับ ได้มาส่งของผู้มีอุปการะคุณที่นี่นะครับ ที่ลานสกาก็ เลยแวะมาชมสะพานนะครับ อากาศดีครับใช้ได้เลย ล้อมรอบด้วยภูเขาอุทยานแห่งชาตินะครับ ครับผม ก็ บนสะพานนะครับ ห้ามจอดตลอดแนวนะครับ จอดไม่ได้นะครับ ครับผม ห้ามจอดตลอดแนวนะครับผม ก็ เราก็ข้ามสะพานมานะครับ ข้ามสะพาน บ้านคีรีวงมาแล้วเราก็ สามารถจอดได้นะครับตรงเลี้ยวขวามามีลานจอดนะครับลานจอดรถ ตรงนี้นะครับ เป็นลานจอดรถ สะพานคลองท่าดีนะครับ นี่ครับ หมู่บ้านคีรีวงนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ครับผม จอดได้นะครับเลี้ยวซ้ายไปก็จอดได้นะครับ น่าจะเป็นรีสอร์ทหรือร้านอาหารอะไรครับ ประมาณนี้ ก็ นี่ครับ ก็ น้ำใสครับ ที่เราเห็นปลาเมื่อกี้นะครับ เขตอภัยทานนะครับ ในพื้นที่วัดนะครับ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ไม่สามารถที่จะ นำ ทางการประมงอะไรได้นะครับ เพราะว่าเขาอภัยทานไว้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวยมากครับ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ ขุนเขาขุนน้ำคีรีวงศ์นี่ครับ บ้านโอโซนโฮมสเตย์โอ้โหนี่ เยอะแยะเลยนะครับเขาก็ จะพาชมบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองสภ.ลานสกา นี่นะครับ เราจะ เห็นนะครับมี เลี้ยวขวาไปน้ำตกวังไม้ปักนะครับ บ้านเคียงเขารีสอร์ทจะเห็นเนี่ยนะนี่ ก็จะมีเป็นพวก ร้านขายน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะพาท่านไป ชมสถานที่อื่นๆต่อไปนะครับผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชรรถรับจ้างนะครับ พาท่านชม ความสวยงามของพื้นที่ บ้านคีรีวงศ์นะครับ อากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับผม สวัสดีครับ